สีจิ้นผิงอวยพรตรุษจีน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้กล่าวอวยพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีนแก่ชาวจีนทุกกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งในและนอกประเทศ ขณะที่ผู้นำของต่างชาติก็ร่วมอวยพรตรุษจีนด้วยเช่นเดียวกัน ผู้นำจีนได้กล่าวในงานเลี้ยงเนื่องในเทศกาลตรุษจีนที่จัดขึ้นที่ศาลามหาประชาคมในกรุงปักกิ่งเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยได้อวยพรให้พี่น้องชาวจีนทุกกลุ่มชาติพันธุ์รวมทั้งชาวจีนในเขตปกครองพิเศษฮ่องกง มาเก๊าและไต้หวัน ตลอดชาวจีนพ้นทะเล มีความสุข สุขภาพแข็งแรงในปีมะเส็ง ซึ่งมีงูเป็นสัตว์ประจำปีนักษัตริย์ โดยงูถือเป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญา ความเฉลียวฉลาดและการเอาตัวรอด ขอให้ทุกคนเดินหน้าผนึกกำลังพัฒนาจีนให้มีความทันสมัย ขอให้ทุกครอบครัวมีความสุขและประสบความสำเร็จในปีใหม่นี้ โดยสีจิ้นผิงกล่าวว่าเมื่อปีที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็นปีที่ไม่ง่ายเลยสำหรับจีน แต่จีนก็สามารถที่จะเติบโตได้อย่างมั่นคงและก็แข็งแกร่ง เป็นที่พึ่งให้กับเศรษฐกิจโลกได้เป็นอย่างดี โดยสีจิ้นผิงยกย่องความก้าวหน้าที่มั่นคงของจีน แม้จะเผชิญกับความท้าทายในปีมังกร แต่เศรษฐกิจของจีนไม่ใช่บ่อน้ำเล็กๆ แต่เป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ที่สามารถพยุงเรือทุกลำให้ลอยน้ำได้ เศรษฐกิจของจีนเติบโตขึ้น 5% เมื่อเทียบเป็นปีรายปี จนแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 134.9084 ล้านล้านหยวน หรือประมาณ 18.7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อปี 2567 ที่ผ่านมา ถือว่าเป็นปีที่งดงามของจีนอีกปีหนึ่ง โดยสีจิ้นผิงกล่าวว่าให้อดทนต่อพายุฝนเพื่อที่จะรอพบรุ้งงาม ในขณะเดียวกันผู้นำต่างชาติก็ได้ร่วมอวยพรวันตรุษจีนให้แก่ผู้นำจีนและชาวจีนด้วยเช่นเดียวกัน เช่นประธานาธิบดีนิโคลส คริสโตโตริเตสของไซปรัส ก็ได้กล่าวคำอวยพรขอให้ทุกคนมีความสุข มีความมั่งคั่ง และประสบความสำเร็จ ด้านประธานาธิบดีมิเกล อีอัสคาเนลของคิวบา ก็ได้กล่าวอวยพร และขอร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนไปกับชาวจีนด้วย พร้อมทั้งกล่าวว่าคิวบามุ่งมั่นที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เพื่อปกป้องอุดมการณ์และอนาคตร่วมกัน ขณะที่ประธานาธิบดีเดวิดอาเต็งของนาอูรู ก็ถือโอกาสนี้เน้นย้ำถึงความสัมพันธ์อันแข็งแกร่งระหว่างจีนกับนาอู พร้อมทั้งกล่าวคำอวยพรตรุษจีนมายังประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและชาวจีนทุกคน นอกจากนี้แล้วองค์กรระหว่างประเทศก็ยังร่วมอวยพรวันตรุษจีนให้กับจีนอีกด้วย อย่างเช่น ICRC ก็ได้อวยพรตรุษจีน โดยกล่าวว่าเนื่องในโอกาสปีมะเส็งที่กำลังจะมาถึง ทางด้านทูตพิเศษของคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ICRC ประจำประเทศจีน ได้กล่าวอวยพรวันตรุษจีนที่กรุงปักกิ่ง โดยระบุว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ท้าทายสำหรับมนุษยชาติ ICRC ยังคงให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมทั่วโลก โดยนำความหวังมาสู่ผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือในพื้นที่ต่างๆ และขอแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับการสนับสนุนที่แน่วแน่ที่ได้รับ นอกจากนี้แล้วยังมีเลขาธิการของสหประชาชาติก็ยังได้กล่าวคำอวยพรปีมะเส็งให้กับจีน ซึ่งเขาเองก็ได้ออกมากล่าวอวยพรวันตรุษจีนเป็นประจำทุกปี ซึ่งในปีนี้นายอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติก็ได้กล่าวคำอวยพรเทศกาลตรุษจีน ปีมะเส็งผ่านทางวิดีโอคอล โดยอวยพรชาวจีนทั่วโลกให้มีความสุขในเทศกาลตรุษจีน และขอบคุณประเทศจีนและประชาชนชาวจีน ที่ให้การสนับสนุนอย่างแข็งขันต่อสหประชาชาติ และความเป็นพหุภาคี ในช่วงต้นของวิดีโอกูเตเรสก็ได้กล่าวคำอวยพรสุขสันต์วันเทศกาลตรุษจีน ด้วยภาษาจีนและภาษาอังกฤษ และกล่าวว่างูเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาความอดทนท่ามกลางช่วงเวลาที่ยากลำบากของโลก ขอให้เราใช้คุณสมบัติเหล่านี้เป็นทิศทางในการฟื้นฟูความมุ่งมั่นต่อสันติภาพ ความเท่าเทียม และความยุติธรรม และนายกูเตเรสยังขอขอบคุณประเทศจีนและประชาชนชาวจีน ที่ให้ความร่วมมือระดับโลกอย่างแข็งขัน ขอให้เรามีความหวังและความมุ่งมั่นในการต้อนรับปีใหม่ และเริ่มต้นปีใหม่ ที่จะสร้างอนาคตที่ดียิ่งขึ้นให้กับทุกคนบนโลก และได้กล่าวทิ้งท้ายว่า ขอให้ปีมะเส็งนี้เต็มไปด้วยความสุข และความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงและการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใส